สวัสดีครับ มาพบกับฟลุ๊ค KR Smart Car ครับผมวันนี้ครับ พอเราได้โปรโมชั่นมานะครับ ผมก็รีบมาจัดให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาจัดโปรเป็น Vigo แชมป์ครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับ จากที่เคยขายกันอยู่ 300,000กลางๆนะครับ Vigo แชมป์คันนี้ได้เป็นตัว เกียร์ออโต้นะครับนี่ โฉมดีไซน์ก็คือลูกค้าทุกท่านเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ที่ว่าเป็นตัวมีจมูกอินเตอร์อยู่บนนะครับ ซึ่ง คันนี้ก็คือขายกันอยู่300,000ปลายๆครับ แต่วันนี้เฮียได้ให้โปรโมชั่นพิเศษให้ราคาพิเศษมานะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราฟังกันท้ายคลิปดีกว่า ขอระหว่างนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพตัวรถก่อนแล้วเดี๋ยวเอ่ยราคาไปจะมาดูกันว่าจะคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวให้เราดู เครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวรบกวนน้องฟลุ๊กสตาร์ทรถด้วยนะคะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูเนาะ
อ่ะได้ครับผม สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับรถเป็นปี 2013 นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่าโลนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าเรานับตามปีนะครับ
แต่เป็นไมล์แท้นะคะ
ใช่ครับผมเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวพอดีน้ำมันมันเหลือน้อยนะครับมันสตาร์ทมันก็จะอึดๆหน่อยนะครับ แต่ว่ารถก็คือปกตินะครับ ถ้าเครื่องยนต์มันรั่วหรือว่ามัน ถอดถอยเวลาชักก้านน้ำมันวัดออกมาก็มันจะมีคราบน้ำมันหรือว่าไอมันจะพ่นออกมาเลยนะครับ นี่ไม่มีแน่นอน ให้ดูแล้วครับชั่วโมงนึงแต่กล้องแชร์ไว้
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้านะคะมีรับประกันหลังการขายคันนี้เรารับประกันให้ที่เท่าไหร่คะน้องฟุ๊ก
<laughs> นานไป ใช่ครับ ก็ถึงจะเป็นปีรถ 2013 นะครับ ก็ยังมีรับประกันให้6เดือนนะครับ รับประกันให้6เดือนนะครับพวกเครื่องเกียร์
คือเครื่องโตโยต้าเนี่ยใช้ไปนานๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ครับปี 13 แท้นะ ก็โครงสร้าง เดิมนะครับ แก้มเดิมน็อตฝาเดิมทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้เดิมไหมคะน้องฟุ๊ก
แต่ว่าสีมันอาจจะมีแบบหลุดลอกบ้างนะครับ ตามอายุตามปีการใช้งาน นี่แต่ว่า
แต่ชนหนักพลิกคว่ำไม่เอ๊ะคว่ำไม่มีแน่นอน
ใช่ครับแต่ว่าสนามวิเคราะห์เนี่ยต้องไม่มี แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยรวมก็โอเคนะ
เครื่องยนต์เท่าไหร่คะน้องฟุ๊ก
เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ เป็นรหัสเครื่อง 2KD นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ย้ำนะครับว่าเกียร์ออโต้นะ นี่คานหน้าเดิมนะครับ รหัสเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม โอเค อ่ะด้านนี้ นี่ครับน็อตฝาไม่แกะไม่ถอดแล้วก็รุ่นนี้ก็คือให้ระบบเบรก ABS มาแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นตัว 2005 VN Turbo นะครับก็จะมีเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงข้างๆเทอร์โบนะครับ โอเค นี่
มาร์กยังอยู่เลยนะคันนี้ถ้าได้ขัดล้างนี่สวยเลยนะคะน้องฟลุ๊ค
ใช่ครับ ใช่ก็เดี๋ยวถ้ามีการขัดล้างทำสปารับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับพอดีวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยรถจอดอยู่ด้านในนะครับคุณลูกค้ามันก็จะดูแบบ
ใช่ค่ะ
อึมครึมไปหน่อย
อืม
ครับแล้วรถคันนี้ขัดล้างออกแดดอะสวยนะครับก็ถือว่าสวยในรุ่นนะครับ
โอ้ดูดิดูนี่ดูน็อต ดูมาร์ก
มายังตรงอยู่เลยนะ
โอ้ไม่ถึงว่ะ
โอเค
อาชี้หน่อยที
นี่ครับเนี่ยพวกมาพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับตรงหมดนะ
อ้าว
โอเคครับก็เป็นรถที่คุณพี่ผู้ชายก็ขับได้คุณพี่ผู้หญิงก็ขับดีหรือ
ชักอีกที
จะเป็นคุณลูกในบ้านนะครับผู้ชายผู้หญิงขับได้เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ ก็สตาร์ทมาแป๊บนึงแล้วนะ แต่ถ้าแบบเครื่องร้อนจัดๆอ่ะแล้วเรามาดึงก้านวัดดูบางทีก็อาจจะมีแบบเป็นไอระบบความร้อนนะอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้ำมันเครื่องต้องมากระเด็นย้อนสวนขึ้นมานะ นี่ ชัดเจนนะครับ
มาร์กตรงหมดเหรอดู
ใช่ครับผม อันนี้ก็รถเดิมนะไม่เคยแบบผ่านการ remap กล้องหลักหรือว่าปรับแต่งอะไรมาเลยนะครับถึงระยะเวลาก็เข้าเช็คระยะตามปกตินะครับผม โอเค นี่ฝากระโปรงแนบสนิทนะครับ ก็ได้ตัดหมอกอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าสวยๆนะครับผมแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นล้อ ขอบเท่าไหร่เอ่ย อันนี้เป็นล้อน่าจะเป็นล้อตัวรีโวนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะครับ แล้วก็มีการพ่นสีดำนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องยางเนี่ยจะเป็นยางเปลี่ยนใหม่นะครับทั้ง4เส้นเปลี่ยนให้ใหม่แล้วพร้อมใช้งานนะครับเป็นล้อขอบ17ใช่ครับ เป็นล้อรีโวตัวสูง โอเคนี่ยางสวยๆนะครับ ใหม่กิฟเลย นี่ได้เป็นตัวแคปเปิดนะครับคุณลูกค้า ครับ นี่ประตูเปิดปิดนิ่มๆเลยนะครับนี่ครับด้านข้างสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเดิมจริงคันนี้
ถึงจะเป็นรถปี 2013 แต่ก็ต้องคัดเกรดเข้ามานะลูกค้า
ใช่ครับผม
เรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรื่องของโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าถามว่าทำไมราคามันถึง 300,000 กลางนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ราคามันจะขึ้นมาเบียดกับตัวรีโวปีแรกๆนะครับที่พวกปี 15 16 ที่ว่าเป็นรีโวนะครับ
ถ้าเกียร์ธรรมดาน่าจะอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะ
ใช่ครับผม นี่2013นะครับตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวจะเปิดโครงสร้างให้ดูนิดนึง
ได้ครับ เมื่อกี้ลืม
เดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวปิด อันนี้รอบก็นิ่งอยู่นะ เห็นไหมอันนี้สตาร์ทอยู่นะคะเดี๋ยวปิด
ใช่ครับผม เรื่องตารถอยู่นะครับ
โอเค มา เอามือเช็ดออกหน่อยนิดนึง ไม่เคยแกะเลยเนาะ
นี่ ใช่ครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดใหม่เลี่ยมเลยนะครับคุณลูกค้า รถปี 2013 ลองดูก่อนว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ
สมมุติเรามีงบประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับถ้ามีงบอย่างสักในงบประมาณสัก300,000นะ300,000นิดๆอย่างเงี้ยตอบโจทย์นะครับหารถใช้งานขับง่ายๆนะครับขับโอ้ขออภัยครับขับทางไกลวิ่งดีสบายนะครับเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าเครื่อง 2005 ก็กำลังเครื่องเขาดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เล็กมาอยู่200,000นิดนะครับผมแล้วก็เนี่ยชุดกระจกไฟฟ้าพวกเนี้ยกุญแจเป็นรีโมทนะครับ
แต่ว่ายังไม่ถลอกเท่าไหร่เลยนะ การใช้งานเนี่ย่ดู
ใช ถือว่าดูแลมาดี
แลมาดีนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ เนี่ยก็จะมีเป็นงานผ้าที่อยู่ตรงนี้นะช่วงเขาดีไซน์เพิ่มเข้ามาผ้ามันจะเป็นตัวเดียวกับเบาะที่นั่ง นะครับนี่จะเป็นลวดลายฉลุแบบนี้แล้วก็รุ่นนี้ก็คือเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับจะเป็นรุ่นท้ายๆของ Vigo Champ นะครับก็คือจะได้เป็นเบาะงานผ้าแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นงานหนังแท้โรงงานมีมัลติฟังก์ชันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับก็จะได้เป็นวิทยุ CD MP3 ที่เป็นตัว Minor Change ใหม่นะครับ
ใช้งานได้หมดไหมคะ
ใช้งานได้ตามปกติเลยนะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปเล่นกันเนาะ
อ่ะได้เดี๋ยวดูเดี๋ยววนไปทีเดียวนะครับได้ขึ้นไปพร้อมกัน
ได้เลยค่ะ ภายในนี่ผ่านเลยนะคะ
ใช่ครับ อ่ะ ลองดูกันนะครับนี่
ร่องรอยการชน
ก็พยายามที่จะให้ดูทุกจุดนะครับถ้าจุดไหนข้ามไปหรือผิดพลาดนะครับคุณลูกค้าท้วงติงมาในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวถ่ายเพิ่มเติมให้ดูนะครับนี่แล้วก็มีเป็นผ้ายางปูพื้นนะครับก็เบิกอันใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ
ก็ขอบคุณคุณพี่สมยศด้วยนะคะ มาจบสดนิสสันนาวาร่าเลขไมล์ 30,000 โลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
เดินทางมา1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 10 ออกเลย
เดินทางมาก็ตีไปทุ่มหนึ่งนะครับก็
อ่าฮะ
วันนั้นก็เป็นเสร็จก็อยู่ประมาณทุ่มครึ่งก็ตีไป2 ทุ่มแล้วกันนะครับก็ลูกค้าก็เดินทางกลับสุราษฎร์เลยนะครับก็เห็นว่าน่าจะแวะพักแถวๆราชบุรีนะครับเพราะว่าลูกค้าเดินทางเช้ากลับเย็นก็คือน่าจะขับรถไม่ไหวหรอกนะครับผมก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าเดินทางกลับถึงสุราษฎร์แล้วเรียบร้อยนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ
คุ้มแน่นอน ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่ได้รถคันนั้นไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ
อย่างหนึ่งที่ทำให้ดีใจอะค่ะ ลูกค้าบอกว่าดีมากๆเลยที่เรารีวิวกันนานรีวิวกันละเอียด
ใช่ครับ
เวลาเขามาดูเนี่ยอ่ะมันตรงปกก็คือจบแล้วนะ
ใช่ครับผม
ไม่มีตรงไหนหมกเม็ดนะคะ มาดูแล้วอ่ะมันตรงปกอย่างที่เรารีวิว ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่ม จบสดก็ไม่มี่ค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม
ใช
จบเลยออกเลย
ใช่ครับ
จ่ายเงินครบออกรถทันทีนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราดำเนินการเสร็จให้หมดแล้ว
ใช่แล้วก็แต่ว่าพอดี ลูกค้าเดินทางมาคืนวันอะไรนะวันศุกร์
ใช่
ก็เลยเล่มก็เลยยังโอนไม่ได้นะครับแต่ที่เรามีเล่มเรียบร้อยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ดำเนินการนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวโอนเข้าชื่อลูกค้าเสร็จแล้วเสร็จก็เดี๋ยวส่งเล่มตามไปให้ถึงสุราษฎร์เลยนะครับ
อ่าฮะ
อ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ขออภัยครับช่องแคบไปนิดนึงก็อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายตัวแชมป์นะครับ ก็จะมีเป็นงานโครเมียมด้านในคัดกลางนะครับ ที่เขาเรียกกันไฟท้ายแชมป์ ก็จะเป็นไฟที่
อ่ะ
ฮิตในระดับหนึ่งนะครับ ในสมัยนั้นนะเราพูดกันในสมัยนั้นนี่ฮิตในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นวีโก้รุ่นก่อนๆก็จะเบิกไฟตัวแชมป์มาใส่กันนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว E นะ ตัว E G Auto นะครับ เครื่องยนต์ 2005 VN Turbo นะครับ เนี่ยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ นะครับลูกค้า
เดิมเลยนะคะ
ใช่ครับ เดิมๆเลยนะครับผม นี่ตรงรุ่นนะครับ
แม็กไลเนอร์เบิกใหม่นะคะ
ใช่ครับแมกไลเนอร์นี้เบิกมาใหม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวขัดเคลือบลงน้ำยาให้นะครับ สวยผ่านแน่นอน
ถ้าถามว่าคือรถไม่มีที่จอดนะคะส่วนมากจะเป็นรถกระบะ
ใช่ครับ
จอดมันจะเยอะนิดหนึ่ง
ก็อารมณ์แบบ รถมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะนะครับผมมันก็เลยดูแบบแคบไปหน่อยนะครับ
ใช่ ก็แคบจริงเลยเนี่ย
<laughs> ไม่หน่อยนะ ค่อนข้างแคบเลย
ไม่หน่อยนะค่อนข้างแคบเลย นี่ยังไม่หมดนะนี่แค่โซนเดียวนะคะลูกค้า
ใช่ครับ ก็ถ้าอยู่ไม่ไกลมากก็อยากให้ลองแวะเข้ามาดูก่อนนะครับ ลองแวะมาดูตัวจริงรถก่อนก็ได้นะครับผมว่าเหมือนกับที่เรารีวิวไปหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ารถปี 2013 นะลูกค้ามีตำหนิไหมมีบ้างนิดหน่อยนะแจ้งก่อนนะคะนี่อะ
สวยทุกจุดแน่นอน นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย
แต่ไฟแท้ไฟเดิมนะคะใช้งานได้ปกตินะ
ใช่ครับ
มีร่องรอยตรงนี้นิดหนึ่งแต่คันนี้ลูกค้าถ้าใครอยากได้แบบคลาสสิกเดิมๆทุกชิ้นงานเนี่ยแนะนำเลยนะคะ งบถึงทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติมีรับประกันให้หมดนะคะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นระบบแอร์ไฟทุกอย่างเรารับประกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
เหมือนรถตัวใหญ่ๆเหมือนรถตัวใหม่ๆเลยแล้วดูผิวนะคะนี่ดูผิว
ใช่ ก็ถึงจะเป็นตัว Vigo แชมป์หน้านี้ส่วนตัวรถที่บ้านก็เหมือนกัน ก็
ค่ะ
มีใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ วิ่งไปอยู่ประมาณ
อืม
300,000 กว่าโลแล้ว รถไม่เป็นไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็แค่ถึงระยะเวลา โอ้โห น้ำมันเครื่องไม่ค่อยถ่ายด้วยนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลด้วย แต่ถือได้ว่าเป็นรถที่อึดถึกและทนมากๆเลยนะครับ
มาดูคัสซี เปื้อนฝุ่นนะต้องขออภัยเรื่องฝุ่นด้วยนะคะ อ่ะนี่แต่ว่าคัสซีเนี่ยเดิมเห็นไหมไม่มีสนิมเลยนะไม่ผุเลยนะรถปี20โทษค่ะรถปี 13 นะคะ
ใช่ครับผม ไม่พูด ใช่ครับ 13รถปี 2013นะครับ รถก็ตีประมาณสัก10หน่อยๆ
อืม
นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเครอยางอะไรใหม่ๆมีให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปดู
ด้านใน
ด้านในกันว่ามีอะไร เพิ่มเติมบ้างนะครับ
ไม่ใช่แก๊สใช่ไหมคะ เคยติดแก๊สไหม
เป็นรถน้ำมันดีเซลธรรมดาเลยครับ
ดีเซลนะคะ
คันนี้นะครับได้กุญแจครบนะครับคุณลูกค้าได้รีโมทหนึ่งดอกดอกธรรมดาหนึ่งดอก
โอ้โห ครบเลยนี่
เนี่ยของเดิมติดรถมาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง
คงความคลาสสิก นะครับมันจะดูขลังๆหน่อย
อ่าฮะเผื่อบางทีเราต้องให้ข้อมูลเพราะว่าเผื่อบางทีถ้าเป็นเบนซินอะจะถูกกว่านี้อีกเนาะพวกเบนซินนะแต่ถ้าดีเซลเนี่ยราคาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเนี่ยอยู่ใช้งานได้ปกติเนาะ
นะครับ ใช่ครับใช้งานได้ตามปกติเลยรีโมทนะครับลองใช้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม
ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูแผงทางด้านซ้ายสักนิดหนึ่งจะได้รู้ว่าทั้งซ้ายและขวาอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ
ได้ครับ
เนี่ยลูกยางปี 2013 2013 นะคะ
ใช่ครับ
น็อตปี 2013 นะคะ ใช้งานได้ปกติทั้งหมด ผิวดีร่องรอยการใช้งานนี่
โอเค
เบาะนี่ ไม่มีแตกนะ
เบาะไม่มีตำหนิเลยนะครับคุณลูกค้า
ดู อันนี้เดิมเลยไหมคะ
เดิมเลยนะครับ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่นั่นเพื่อน
ไม่ใช่เป็น
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีอะไร
นี่เป็นผ้านะคะผ้าออก
จะเป็นเขาเรียกว่านะกึ่งมันจะเป็นผ้ากำมะหยี่แล้วนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นผ้าลายฉลุ
เคยค่ะ ผ้าจะฉลุ
นะครับ ใช่นี่คือแท
ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ
้ วีโก้แชมป์เลยนะครับ โอเค
โอเค
นี่ สวยเรียบแน่นอนนะครับก็จะมีตรงฝ้าเพดานตรงนี้ที่ว่าเขาเคยเจอมานะครับแค่หน่อยเดียวแค่นี้เอง นะแล้วก็เนี่ยพวก คู่มือเกี่ยวกับการใช้รถอะไรต่างๆก็ยังเนี่ยแปะติดอยู่ครบนะครับ
และนี่คือกลิ่นวีโก้เลยนะคะ
ใช่ครับเนี่ยกินวีโก้เลยอันนี้ขอสตาร์ทอีกสักทีนึง อ่ะก็ ด้านหน้านะครับด้านหน้าคันนี้ก็คือจะไม่มีเก๊ะบนนะถ้ารุ่นก่อนกว่านี้มันจะมีเก๊ะบนก็คือ รุ่นใหม่ตรงนี้เขาจะให้เป็นแอร์แบ็กนะครับเก๊ะไม่สามารถเปิดปิดได้เพราะว่าแอร์แบ็กนอนอยู่ในนี้นะครับได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาแล้วแล้วก็ได้เป็นเก๊ะด้านล่างนะครับเอาไว้ใส่ของได้อะไรได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นช่องชาร์จไฟสองฝั่งฝั่งนี้ก็ยังคงความคลาสสิกนะครับก็คือแบบเป็นที่จุด เอาไว้จุดไฟ นะครับ อันนี้เป็นตัวไล่ฟ้ากระจกหลังนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนก็จะมีเป็นระบบแอร์นี่ปรับ manual นะครับ ไฟฉุกเฉินแล้วก็นี่ CD วิทยุ CD ตัว Minor Change นะครับนี่ใช้งานได้ตามปกตินะ นี่ ประมาณนี้แต่ว่าเราจะเปิดเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขา
หมุนได้ไหมหมุนได้อ่ะหมุ
หมุนได้นะครับผม
นอ่ะพวงมาลัยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นข่าวอยู่ จะหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับคุณลูกค้าหรือว่าจะ ปรับที่นี้ก็ได้นะครับใช้งานได้นะครับผม multifunction อะไรใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ มีโหมด FM AM แล้วก็มีโหมดบลูทูธนะครับ หรือจะเชื่อมเป็นพวก USB เสียบสายเชื่อมต่อเสียบสายแจ็คหรือเสียบแฟลชไดรฟ์เสียบได้นะครับเชื่อมบลูทูธก็ได้ ทุกอย่างตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
นี่นี่นี่ข้ามมานิดนึงนี่ เห็นไหม
เนี่ยคลาสสิกจัดนี่ช่องใส่เศษเหรียญ
ใช่
มีแน่นอนนะครับ
นี่ไม่ขาดไม่หายนะคะนี่อยู่ดี
ช่องเสียบไฟชาร์จไฟนะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็นี่ครับเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายๆเลยนะครับได้เกียร์ตั้งแต่อารมณ์เกียร์1เกียร์2 3 4 5เนี่ย แชร์กันยาวๆนะครับ
เนี่ยคัดเกรดกันจริงๆนะคะดูที่พักแขนค่ะ ไม่มีขาดไม่มีแตกอันนี้เดิมศูนย์เลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ ดูผิวดีมาก
มีระบุมาแล้วนะก็คือไอ้น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับพวกของเหลวถ่ายแล้ว
อะไรคะ
นะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์ออโต้คือเปลี่ยนทุกแสนโลนี้ก็ถ่ายแล้วน้ำมันเฟืองท้ายถ่ายแล้วนะครับแต่ เขาบอกว่าสายพานราวลิ้นอะเปลี่ยนทุกๆ150,000นะครับแต่ตอน150,000รถมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ตอนนี้เลขไมล์รถอยู่220,000ก็เท่ากับว่า สายพานราวลิ้นต้องเปลี่ยนอีกทีตอนอยู่เลขไมล์ประมาณ300,000โลใช่ไหมแต่ถ้าวันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับก่อนออกเนี่ยเดี๋ยวทาง KR Smart Car นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายพานราวลิ้นให้ใหม่นะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอให้เลยตอนเก็บ
ใช่เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายพานราวลิ้นให้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
นี่ระบุชัดเจนนะนี่ก่อนออกนะครับเดี๋ยวบริษัทโอ้ยเดี๋ยวบริษัทจะเปลี่ยนสายพานราวลิ้นให้ใหม่นี่
อุ๊ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้แบตเตอรี่อ่อนนะคะอีกทีค่ะ
นี่ครับก่อนออกรถบริษัทจะเปลี่ยนสายพานราวลิ้นให้ใหม่ถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็เฟืองท้ายให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่ KR Smart Car นะคะชื่อนี้เสียไม่ได้นะคะ
ใช่ เสียโลโก้ไม่ได้นะครับ
แล้วสติกเกอร์เห็นไหมอันนี้บอกแล้วว่า
<laughs> นี่ อยู่ครบนะครับ
ขอให้ไม่แท้เขาวิ่งได้เป็นล้านโลจริงไหมน้องฟุก
จริงครับเพราะว่ารถตู้โดยสารก็ โตโยต้าเหมือนกันก็วิ่งใหม่กลับ
ของน้องฟุกเท่าไหร่แล้ว
เริ่มต้นมาตอนนี้เหมือนใหม่น้อยครับวิ่งประมาณ
<laughs>
แสนกว่าโลเพราะว่ามันกลับมาแล้วรอบนึง
โอ้
นะครับวิ่งไปทะลุลานแล้วแล้วก็ Vigo แชมป์ตัวนี้รถที่บ้านก็มีเหมือนกันก็วิ่งตอนนี้วิ่งประมาณ350,000แล้วนะก็ยังไม่มีปัญหาเลยไม่เคยซ่อมเลยนะครับ นี่
คือแนะนำเลยนะแล้วดูหัวเกียร์เนี่ยหัวเกียร์เดิมศูนย์เลยไม่เคยเปลี่ยนแล้วใช้งานเนี่ยเหมือนไม่ค่อยจับเกียร์
ครับ ใช่ อึด ใช่ครับออโต้ไม่ต้องจับตลอด
อ๋อโอเค
<laughs> ประมาณนี้ออโต้ไม่ต้องจับตลอดนะครับ
นี่ดูสิ
เนี่ยไม่เลยนะครับ
น่าใช้จริงๆเราแนะนำค่ะลูกค้า
ลองดู ใช่
เราขายทุกรุ่นนี่แล้วดูน็อตข้างในนี่ไม่มีสนิมนะนี่ไม่มีสนิมนะคะสวยงามพื้นไม่มีคราบ
ใช่ครับ
นี่ไม่มีสนิมนะคะ ทุกอย่างนะ
เดี๋ยวลงก็โอเคแหละนะครับตอบโจทย์นะครับผม
สวยเลย ตอบโจทย์เลย กระบะแคปเปิดได้แล้วนะคะ
ใช่เป็นตัวแคปเปิดไฟเฟยอะไรติดครบนะ
นี่
สวย
อยากให้ดูไม่นี่ไม่มีสนิมเลยนะ ดู เห็นไหมคะ เดิมค่ะ มาดูรถได้ที่นครปฐมหรือโทรหาพวกเราก่อนได้
ใช่ครับผม
จะนัดเข้ามาทุ่มสองทุ่มอยากให้รอได้เลยนะคะ
ได้ รอได้
แต่ต้องมานะคะ <laughs> ไม่นั่งเกออย่าหลอกกันนะคะ
อย่ารอกันนะ <laughs> อย่ารอกันนะ
เพราะว่าที่คุณลูกค้าเขามาเนี่ย
เอ
คือเอาตรงๆเลยนะ มันมีประวัติที่ความยาวมาก คือลูกค้าดูรถมาแล้วทำเรื่องมาแล้วกับอีกที่หนึ่ง แต่พอไปดูรถแล้วไม่ตรงปก
อ่า
รถปีใหม่แต่เกิดมีสนิมเขาก็เลือกที่จะไม่รับรถได้นะคะ
อ่าใช่ครับก็คือเขาไปดูเป็นรถ
คอร์ส
เป็นรถ
วีคอร์ส
เป็นรถแบรนด์หลักนะครับเป็นรถแบรนด์หลักอะไรทีเนี้ยปีประมาณ19-20เหมือนกันนะครับก็เป็นกระบะแคป ก็ทีนี้ไปดูแล้วก็คือเขาว่าทำไมรถปี19-20อ่ะมันสนิมมันขึ้นมันผุตรงนั้นมันผุตรงนี้เขาก็ เดินทางมาแล้วก็ด้วยความที่เขานัดรถกันเขาเลยลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับผู้บริโภคเขาก็เลยยกเลิกนะครับไม่รับรถคันนั้นก็ ตัดสินใจโทรมาเลยว่าเนี่ยถ้ามาถึงที่เนี้ยค่ำๆอ่ะรอได้ไหมถ้าถูกใจเดี๋ยวขับรถกลับเลยเราก็ ด้วยความที่อ่ะเรารอได้อยู่แล้วนะครับขอแค่มาถึงมาแล้วจะจบหรือไม่จบไม่เป็นไรขอแค่ลูกค้าเข้ามาเราก็รอแล้วก็นั่นแหละก็อ่ะระหว่างรอก็เลยเอารถไปล้างไปขัดไปทำอะไรให้เพื่อว่าคุณลูกค้าแบบถูกใจก็จะได้ขับรถกลับบ้านเลยเราก็เลยไปทำให้เรียบร้อยเลยสรุปก็ลูกค้า ถูกใจนะครับปิดดีล ชำระเงินก็เดินทางกลับเลยนะครับ โอเคก็คันนี้นะครับผมวันนี้นะผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับจาก 340,000 350,000วันนี้ผมขายอยู่ ถือว่าเอาแบ่งกันไปใช้ก็ได้นะครับผมขายแค่ 319,000 บาทเท่านั้นนะครับ 319,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ได้วีโก้แชมป์นะครับแคปยกสูงเกียร์ออโต้เปลี่ยนยางใหม่นะครับแล้วเดี๋ยววันรับรถเดี๋ยวของเหลวเดี๋ยวผมโละให้ใหม่อีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็มี อะไรอะขัดล้าง
ขัดสีเคลือบเงา
ทำสปาให้นะครับก็คือออกไปก็พร้อมใช้กันยาวๆเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าสายพานเราลิ้นสายพาน
ค่ะ
timing อะไรพวกนี้นะครับก็ความรู้ผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็จะเปลี่ยนให้นะครับผมก็ 319,000 บาทนะครับคุณลูกค้าโทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับหรือ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมที่ KRY009 ได้เลยครับฝาก ไว้ด้วย
มีรับประกันให้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าขายตามสภาพนะคะ
ใช่ครับ
รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะ
มี รับประกันเครื่องเกียร์นะครับกล้อง ECU เฟืองท้ายที่6เดือนนะหรือพวกแอร์ไฟแบตเตอรี่ก็3เดือนตามปกติทั่วไปนะครับฝากไว้ด้วย
แต่ถ้าจบจริงๆ อยากได้จริงๆ อยากได้ราคาพิเศษกว่านี้โทรมาได้เลย
ก็โทรมาเจรจากันนะครับผมเพราะว่ายังไงเราใจอ่อนอยู่แล้ว <laughs> ที่สุดแล้วเราก็ใจอ่อนกับลูกค้าอยู่ดี
เออ ต้องถามนาวาร่าจบไปเท่าไหร่ <laughs> เจ็บ
นาวาร่า ก็เกือบเขาเหมือนกันนะ
<laughs> แต่ถ้าเขาเอาเราก็ให้ไง
ใช่
เดี๋ยวเขาก็คอมเมนต์
เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาดูคลิปนี้เดี๋ยวแวะมาคอมเมนต์ได้เลยนะก็คือจากราคาหน้าร้านอ่ะ300,000 กว่าบาทใช่ไหม
319,000 บาทเลย
ก็จบไปก็ค่อนข้างเบียดอยู่เพราะว่าคันนั้นเราก็ลูกค้าเข้ามาแลกกับรีโวแล้วไง
<laughs> ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรับเข้ามาเบียดอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกค่าโอนค่าอะไรก็เรารับจบหมดเลยแล้วก็ค่าแวตเราก็ ไม่ออกเอ้ย ออกให้คุณลูกค้าลูกค้าไม่ต้องออกอะไรเลยก็จบราคาไหนก็คือราคานั้นนะครับบอกเลยครับว่าต่อหน้ารถเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนนะครับโอเคก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมและเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมารีวิวมาแนะนำให้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ